สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปสุดท้ายนี้นะคะ จะเป็นการเก็บปลายแขนและเก็บคอเสื้อค่ะ สำหรับปลายแขนนะคะ แพทเทิร์นจะอยู่ในหน้าสุดท้ายค่ะ หน้าที่ห้า แล้วก็ดูข้างล่างนี้นะคะ สำหรับท่านที่ต้องการเก็บปลายแขนให้มีความรูดเล็กน้อย รวมทั้งชายเสื้อด้วยนะคะ ก็ใช้แพทเทิร์นเดียวกันเลยค่ะ เรามาดูแพทเทิร์นกันนิดนึงนะคะ มันจะมีอยู่สองช่วง ช่วงที่เป็นลายแมงมุมนะคะ เราจะลง single crochet หลักต่อหลักเลยตั้งแต่แถวแรกนะคะ ส่วนที่เป็นลายช่วงที่เป็นตัว V นี้ เราจะลดจากโซ่สามนะคะ เราจะใช้เป็นโซ่สอง และลง single crochet กลางตัว V แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตัวที่ปู่จะใช้ถักให้เป็นตัวอย่างนี้นะคะ ตรงจุดจุดเริ่มต้นตรงนี้ อาจจะไม่เหมือนไม่เหมือนในแพทเทิร์นนะคะ แต่ว่าการทำงานเหมือนกันค่ะ การทำงานช่วงอื่นๆจะเหมือนกันนะคะ จุดเริ่มต้นงานตรงนี้นะคะของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับจำนวนแมงมุมที่เราถักลงไปในส่วนของแขนค่ะ ทำให้การจบแถวสุดท้ายก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เพราะว่าเราจะดูภาพรวมวิธีการถักรูดแขนค่ะ พอช่วงจังหวะที่เป็น เป็นโค้งตัวตรงนี้นะคะ โซ่ตรงนี้ค่ะ แทนที่ปกติงานที่เราเคยถักผ่านมามันจะเป็นสามโซ่ใช่ไหมคะ อันนี้เราจะถักแค่สองโซ่ค่ะ สองโซ่แล้วไปลง single crochet กลางตัว V นะคะ แล้วก็สองโซ่ single crochet กลางตัว V ถักไปแบบนี้จนไปถึงช่วงจังหวะที่เป็นแมงมุมนะคะ เราก็จะถักหลักต่อหลักเลยค่ะ ลง single crochet หลักต่อหลักเลย สังเกตตรงนี้นะคะก็จะมีความรูดๆแล้ว ถักวนไปจนจบแถวเลยค่ะ แถวที่สองถัดจากนี้ไปนะคะ เราจะ single crochet หลักต่อหลักค่ะ ตรงที่เป็นโซ่สอง เราก็ถักสอง single crochet จุดที่เป็น single crochet ก็ลงไปเหมือนกัน เราก็จะถักวนไปแบบนี้นะคะ จนจบแถว แถวถัดไปก็คือ Single Crochet หลักต่อหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งหมดจะห้าแถวนะคะ บุกเก็บแค่ห้าแถว คิดว่าน่าจะกำลังพอดีค่ะ แขนก็จะมีความรูดนิดนึงนะคะ กำลังน่ารัก แต่สำหรับท่านที่ ถักรอบอกสามแมงมุมหรือสี่แมงมุมจะได้แขนที่กว้างกว่านี้ ท่านสามารถปรับได้โดยการ ช่วงที่เรา ขึ้นเป็นโซ่สองเนี่ยนะคะ ระหว่างตัวตัว V เนี่ยที่เป็นโซ่สอง ท่านสามารถ ปรับ ลดให้เป็นโซ่หนึ่งได้นะคะ ระหว่างตัว V แทนที่จะถักสองโซ่ก็เป็นหนึ่งโซ่ได้ มันจะรวบเข้าไปอีกนะคะ ทำให้แขนปลายแขนเล็กลงได้นะคะ แล้วเดี๋ยวถัดจากนี้เราจะมา เก็บรอบคอสำหรับท่านที่คิดว่าคอกว้างเกินไปนะคะ มาเก็บรอบคอกันค่ะ วิธีการเก็บรอบคอจะอยู่หน้าที่สองนะคะ เราจะขึ้นงานตรงมุมค่ะ สีฟ้านี่ก็คือ ตรงนี้นะคะ ก็คืองานที่มันเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ รอบคอจะมีทั้งหมดสามแถวค่ะ ขึ้น ตรงมุมเลย ขึ้นด้วยโซ่สามนะคะ มุมนี้ก็คือมุมของ อ่าคอเสื้อด้านหลังนะคะ ตั้งต้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ double crochet ไป เว้นหนึ่งช่องตรงนี้นะคะ เว้นหนึ่งช่องแล้ว double crochet ลงไป จากนั้นโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ลงช่องช่องช่องแบบนี้นะคะ ให้ตรงกับ ตรงกับช่องเดิมเลยค่ะ ช่องเดิมของ แถวเดิมที่ ของรอบคอนะคะ ทำแบบนี้ไปจนถึงมุมนะคะ กดหยุดคลิปได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมา ตอนถึงช่วงมุมนะคะ เราถักมาจะถึงมุมแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเหลือหนึ่งช่องสองช่องตรงนี้ หลักสุดท้ายก่อนจะถึงมุม เราจะ double crochet เหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าจะรวบแค่ครั้งเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปลง อีกหนึ่งหลักและสองหลักตรงนี้ โดยเราจะรวบทั้งสามหลักตรงมุมนี้เข้าด้วยกันนะคะ โดยจะไม่มีโซ่เนาะ ก็ทำอีกหนึ่งหลักไปนะคะ หลักถัดไปก็คือ ตรงนี้ค่ะ ช่องถัดไปนั่นเอง รวบสามหลักทีเดียวพร้อมกันค่ะ ก็จะเกิดมุมขึ้นตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งโซ่ double crochet ไปตาม pattern เดิม มุมที่เราเก็บใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถักวนไปเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทุกๆมุมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตอนปิดแถวที่หนึ่งค่ะ สำหรับหลักสุดท้ายที่เราจะปิดแถวที่หนึ่งนะคะ เราก็ค้างไว้แบบนี้ยังไม่รวบหมด แล้วไปเกี่ยวเอากับสองหลักแรกค่ะ เราค่อยรวบนะคะ แบบนี้ก็จะเกิดมุม จากนั้นขึ้นแถวที่สองค่ะ โซ่สามตรงกลางเหมือนเดิม double crochet เว้นช่องตรงนี้ไปนะคะ ข้ามไปลงตรงนี้ double crochet จากนั้นโซ่สามค่ะ โซ่สามแล้วเว้นไป หนึ่ง สอง ลงตัว V ที่ช่องที่สามค่ะ ตามด้วยโซ่สามและเว้นไปอีก หนึ่ง สอง ลงตัว V ช่องที่สาม ทำแบบนี้ซ้ำไปจนชนมุมค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ มาเกือบถึงมุมแล้วนะคะ เราก็ถัก V ไปแล้วโซ่สาม ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะเหลือสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะลง double crochet ตรงนี้ค่ะ เว้นหนึ่งช่อง หนึ่งช่อง แล้วก็ double crochet ลงบนหลักตรงนี้นะคะ โดยที่ไม่รวบหมดนะคะ แล้วก็ทำ double crochet ตรงมุมนี้ค่ะ มุมที่ก่อนหน้านั้นเรารวบสามหลักไว้ double crochet อีกหนึ่งหลัก และ double crochet อีกหนึ่งหลัก ถัดไปค่ะ รวบสามหลักเข้าด้วยกัน ก็ได้มุมตรงนี้นะคะ จากนั้นโซ่สามค่ะ โซ่สามแล้วก็เว้นไปหนึ่ง สอง ลงตัว V ในช่องที่สาม โซ่สาม ลงตัว V หนึ่ง สอง ในช่องที่สาม ทำซ้ำไปแบบนี้ จนไปถึงมุม ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเกิดมุมเป็นแบบนี้นะคะ กลับมาปิดแถวที่สองกันค่ะ โซ่สามเว้นหนึ่งสองแล้วก็ ลง double crochet หลักสุดท้าย เพื่อที่จะรวบกับสองหลักแรกที่ตั้งไว้เนี่ยนะคะ แถวที่สามนะคะ ตั้งต้นด้วยหนึ่งโซ่ แล้วก็ single crochet ลงไปตรง กลางมุมเลยค่ะ จากนั้นก็โซ่สอง โซ่สองแล้วก็โดดข้ามไปเลยนะคะ ไปลงตัว V เลย จากนั้นโซ่สอง single crochet ลงบนโซ่สาม โซ่สองตัว V ก็เป็นลายแบบเดิมที่เราเคยถักกันมานะคะ ตรงนี้ โซ่สอง single crochet โซ่สอง ตัว V ถักไปแบบนี้จนไปชนมุมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตรงมุมค่ะ เมื่อถึงตัว V ตัวสุดท้ายก่อนถึงมุมนะคะ แล้วจากนั้นเราก็โซ่สอง แล้ว single crochet ลงไปตรงมุมเลยค่ะ จากนั้นโซ่สอง แล้วก็ V ตัวถัดไปได้เลย ก็ถักไปตามลายค่ะ มุมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันทุกมุมค่ะ ถักต่อไปได้เลย ตัว V ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จบด้วยโซ่สอง แล้ว slip stitch ลงไปกับ single crochet ที่เราตั้งไว้เป็นหลักแรกนะคะ ตรงมุมนั่นเอง จากนั้นก็ตัดด้ายได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและสนับสนุนงานของ MissDaisy มาตลอดนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแพทเทิร์นหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ